มื้อนี้ให้หม้อไฟช่วยเป็นพยานสารภาพเลยว่าเพิ่งเคยกินเมนูนี้ครั้งแรก
เตียตั้งเตียวเตียตั้งเตียวเตียตั้งเตียวเตียวเตียตั้งเตียว
และนี่คือหม้อไฟแห่งรักที่ร้อนแรงกับเย็นตาโฟเครื่องแน่นสีชมพูสุดคิ้ว หอมทะลุใจใส่ลูกชิ้นปลาเต้าหู้หมึกกรอบส่งมอบความนุ่มด้วยหมูบะเต็งหมูบะเต็งก็คือหมูเคี่ยวซีอิ๊วหอมนุ่มที่ทางร้านใส่มาด้วยครับซอสเย็นตาโฟเนี่ยทางร้านก็ทำเองด้วยนะเป็นสูตรลับของอาม่านะครับที่ทำได้แบบเข้มข้นมากๆหรือว่าใครอยากทานหมูบะเต็งแบบเป็นข้าวเขาก็มีนะอาจจะไม่ได้อยู่ในเมนูนะครับแต่สั่งได้เลยเมนูลับว่างั้นมาร้านนี้เนี่ยเราชอบสั่งเกี๊ยวทอดเบิ้มต้มยำครับเพราะว่ามันเบิ้มจริงๆเบิ้มสมชื่อเลยทุกคนแล้วเครื่องต้มยำเขาเนี่ยแซ่บมากลูกชิ้นกุ้งเยาวราชคือแบบนุ่มมากจริงๆ
เยาวราชก็แค่ปากน้ำแวะมามัมกันได้หลากหลายก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวเบิ่มต้มยำหมูเด้งน้ำใสและเย็นตาโฟโอ้โอ้
ปิดท้ายด้วยบัวลอยงาดำน้ำขิงงาดำเขาหอมมากๆสดชื่นลื่นคอเลยเจ้าของร้านเป็นคนเยาวราชครับเขาจึงดึงเอาความเป็นเยาวราชเนี่ยมาเสิร์ฟไว้ให้ชาวระยองได้กินกัน
โอ้ เตียตั้งเตียวเตียตั้งเตียว
เพื่อนๆสามารถมาลองกันได้ที่ร้านเตียตั้งเตี๋ยวร้านจะอยู่ทางไปปากน้ำครับขับเลยคอนโดศุภาลัยไปปากน้ำร้านจะอยู่ตรงข้ามเซเว่นติดกับศรีสวัสดิ์และเงินเทอร์โบนะครับ